อึ้งไปเลยส่องค่าสินสอดหญิงตุลในวันงานวิวาห์สุดชื่นมื่น เลิศดี 19 พฤษภาคม 2565 เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่นสำหรับนักร้องและนักแสดงมากความสามารถหญิงรฐาโพงามและหวานใจตุลตุลยเทพหลังได้เข้าพิธีทำบุญแบบไทยกันไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ทั้งคู่ได้มีการจัดพิธีแต่งงานแบบเรียบง่ายมีคนในครอบครัวผู้ใหญ่พี่น้องในวงการบันเทิงร่วมยินดีและสำหรับค่าสินสอดหญิงได้เผยว่าภายในงานไม่ได้มีค่าสินสอดมีเพียงแหวนขนาด2กะรัตต้นๆด้วยแหวนเพชรขนาด 2.17 กะรัตเพราะเราเจอกันปี 2017 ส่วนตัวไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นด้วยเพราะหลังจากที่จดทะเบียนสมรสแล้วทรัพย์สินของทั้งคู่ก็ต้องมารวมกันอยู่แล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ